สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Real Yulgang Mobile นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดรอบ Alpha Test ให้เราได้ลองเล่นกันแล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมาพร้อมกับภาษาไทยเลยนะครับผมลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าแฟนๆเกมโยกังไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะตอนนี้จะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่1เซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์พิชิตสุริยันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวกดเข้าเกมไปเลยนะครับ ผมลองเล่นไปตอนนี้เลเวล10นะครับตัวละครจะเป็นนักธนูนี่ฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองกดมาตรงสร้างตัวละครตรงนี้นะครับนี่มันจะมีให้เลือกฝ่ายนะครับว่าเราจะเลือกเป็นฝ่ายอธรรมหรือว่าฝ่ายธรรมะนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเลือกเป็นอธรรมแล้วกันตัวนี้นะครับกดเข้ามาเลยฮะนี่ ดูครับเป็นไงสุดจัดนะฮะก็ในส่วนของสายอาชีพนะครับจะมีดาบเนาะนะครับตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกระบี่ครับผม นี่ บรรยากาศเก่าๆกลับมาเต็มๆเลยนะครับยิ่งมีภาษาไทยแล้วเนี่ยโอ้โหนะสุดยอดนะครับต่อมาครับจะเป็นทวนครับผมนี่ เอีย ชึบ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 นี่ฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นนักธนูนั่นเองครับ นี่ครับผม เวอร์ชันนี้นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายหรือว่าผู้หญิงได้นะครับนี่ฮะเปลี่ยนเพศได้นะครับอันนี้คือตัวผู้หญิงนะครับผม นี่ แล้วก็สุดท้ายก็คือหมอนั่นเองครับ นี่ครับ คือ หมอผู้หญิงก็น่ารักนะครับตัวผู้ชายหน่อยดูดิ นี่เป็นไงนะครับผมเมื่อเลือกในส่วนของสายอาชีพเสร็จเรียบร้อยครับก็กดกรอกชื่อตรงนี้นะครับแล้วก็กดสร้างตัวละครเข้าไปข้างในตัวเกมได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก skill ต่างๆซึ่งเราสามารถที่จะลองได้นะครับว่า skill มันคืออะไรไงบ้างนะครับประมาณนี้เห็นไหมฮะ นะครับผมลองได้นะครับเนี่ยมันจะมีอยู่นี่ฮะ รักษา รวมปราณนะครับอันนี้นะครับผม ก็หมอก็แน่นอนแหละครับก็จะเป็นสายที่แบบว่าเอาไว้แบบเพิ่ม HP ให้กับพวก คนที่อยู่ในตี้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเล่นคนเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวผมกลับมาที่ตัวละครตัวเดิมของผมนะครับคือตัวนี้นะฮะมาจัดไปเข้าเกมไปเลยนะครับนี่เรามา test ไปพร้อมๆกันนะครับรู้สึกว่าตัวเกมจริงๆมันจะเปิดตอนช่วงเที่ยงนะแต่ว่าผมลองเข้ามาเล่นแล้วเฮ้ยมันเข้าได้นะครับก็เลยมาแนะนำเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของรางวัลออฟไลน์ด้วยนะฮะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราออฟไลน์อยู่เราสามารถที่จะแบบกดรับรางวัลได้เลยนะครับซึ่งมันจะมีให้เราเลือกแบบว่าใช้เพชรรับรางวัลไหมก็จะได้รางวัลเป็น2เท่าแต่ถ้ารับรางวัลปกตินะครับก็ได้รับรางวัลแบบทั่วไปเลยนะครับผมโอเคกดรับไปนะครับเรียบร้อยนี่ฮะ เข้ามาแล้วครับนี่อันนี้คือบรรยากาศข้างในเซิร์ฟเวอร์นะครับคนก็เริ่มเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับในส่วนของหมาตรงนี้นะครับเนี่ยเรากดรับได้นะครับเดี๋ยวผมขอ ปิดเสียงดนตรีลงหน่อยดีกว่านะครับผม รู้สึกเสียงมันจะดังไปนะฮะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับทีนี้ในส่วนของตัวสัตว์ขี่เนาะได้หมามาเป็นตัวแรกนะครับแล้วกดขี่ได้เลยนี่ฮะ ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยมันจะยังแบบว่ากดขี่ไม่ได้นะครับเราต้องเข้ามาดูตรงสัตว์อัญเชิญตรงนี้นะครับนี่ฮะเมนูตรงนี้เลยนะครับสัตว์อัญเชิญก็จะเป็นแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงอะตรงเนี้ยนะครับตรงนี้นะส่วนพาหนะนะครับก็คือตัวนี้ที่เราได้มานะครับผมนี่ครับ ก็จะมีเสือดาวด้วยนะครับเสือดาวดำนะครับแล้วก็เสือดาวขาวซึ่งถ้าเกิดตัวไหนที่เรายังไม่มีเนี่ยมันจะเป็นเงาดำๆแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดได้มาครบแล้วนะครับตามเศษชิ้นส่วนที่มันมีสามารถกดลงทะเบียนแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีในส่วนของเนี่ยตรงนี้ฮะเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็จะมีค่าความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ นะโอเคนะครับทีนี้กดรับ quest ได้เลยนะฮะมันก็จะวิ่งรับ quest แล้วนะครับ
나 야 할 말이 라도 있어?
บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็รับ EXP ไป นี่ตัวเกมก็จะมีการแนะนำครับว่าให้เราไปทำอะไรบ้างนะครับมาจัดไปครับ quest นี้ครับ เข้าไปเลยนะครับผมเข้ามาปุ๊บก็คือแบบลงมาแบบเป็น quest แบบใต้ดินพันชั้นเลยนะฮะไม่ใช่100ชั้นนะอันนี้ครับพันชั้นนะครับผม <laughs> นี่ครับจัดการนะครับ นี่มันจะมีระยะเวลาตรงนี้บอกอยู่นะครับว่าเราจะต้องแบบใช้เวลา ห้ามเกินตรงนี้กี่นาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ auto เลยนะครับมันก็จะเป็น auto นะครับเวลาการโจมตีต่างๆนะครับผมเมนูอื่นเราก็กดรับได้นะครับกดรับของได้ปกตินะครับรางวัลออนไลน์รางวัลอะไรพวกนี้นะครับผมนี่ฮะกดเข้ามาดูได้กระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะครับเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้เลยนะเนี่ยครับเข้าไปตรงนี้นะครับเข้ามาที่หน้าตัวเป้นะครับแล้วก็เข้ามาอัปเกรดได้กดที่ลงตีเหล็กนะครับเนี่ยของที่เราได้มาใหม่แล้วก็อัปเกรดได้เลยนะฮะกดพัฒนาไปนะครับนี่การในส่วนของอัปเกรดนั่นเองนะครับง่ายๆนะฮะ เห็นไหมครับพลังต่อสู้เราก็เพิ่มขึ้นทำไมมันบวกน้อยจังวะ <laughs> สามารถเสริมพลังได้นะครับเลื่อนขั้นได้หลอมรวมเนี่ยมีเยอะนะครับผม ก็ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะ มีการแบบปลดล็อกมาให้เรานะครับนี่ quest นี้ผ่านแล้วนี่หว่า โอเค ได้ของอะไรมาบ้างเนี่ย โอ้นี่ไงของที่เราได้มาครับสามารถข้ามไปขั้นต่อไปได้นะครับอันนี้ก็เข้ามาดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับ ตัวเกมมันจะแนะนำเรื่อยๆครับ นี่ฮะเคลียร์รางวัลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปด่านต่อไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะ นะครับอันนี้รับรางวัลครับผมนี่กดรับเลยนะครับจัดไป โอเค แล้วก็มีอะไรอีกนะเดี๋ยวก่อนกดดูก่อนนะครับ มีแบบเมนูแบบ add เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูแล้วก็ให้มาแนะนำได้นะครับว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับเนี่ย มีเพื่อนแบบขอเข้ามานะครับหรือว่าแบบเนี่ยใครที่แบบมา add เราไว้นะครับนี่ครับแล้วก็มีการแบบส่งนะครับส่งอันนี้นะเป็นแบบเหมือนแต้มเพื่อนนะครับส่งให้เขานะครับผมแล้วก็จะได้แบบหัวใจอะไรมานะครับผมประมาณนั้น นะแล้วก็มีอันนี้ครับ ร้านค้าขายของนะครับซึ่งเราสามารถที่จะแบบมาซื้อของได้ถ้าเกิดเป็นแนวเพชรแบบนี้นะครับแล้วก็มาซื้อได้นะครับเนี่ยขายไอเทมต่างๆขายยานะครับสามารถมาซื้อได้จากตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มียานะครับ ใช้เพชรซื้อยาได้นะครับแล้วก็มีขายแพ็กเกจต่างๆร้านกาชงกาชาแล้วก็จะมีร้านค้าแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับให้เรามาเปิดฟรีๆได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดเลย ชึบ เปิดฟรีๆหน่อยดูซิมันคืออะไร ปึ๊บโอ้โอเคอยู่นะครับได้ธนูเจ๋งมานะครับจัดไปอันนี้อีกอันหนึ่ง จัดไปฮะ ฟึบโอ้ระดับธรรมดามากเลยว่ะ ร้านค้าโชคลาภนะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านค้าที่เราสามารถมาซื้อแบบสัตว์ขี่ได้นะซื้อของอะไรต่างๆได้นะครับ มันจะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีเงินก็มาซื้อได้เลย นะประมาณนี้นะครับ ของใหม่ เดี๋ยวนะผมดูในกระเป๋าผมก่อนนี่ได้มาใหม่นะครับอันนี้ต้องจัดไปติดตั้งเข้าไปนี่โอเคเลยนะครับทีนี้ พลังก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็เข้ามาที่โรงตีเหล็กเหมือนเดิม บวกเข้าไป นี่ครับอัปเกรดพลัง เย่ โอเคสวยงามนะ ดนตรีนะครับดนตรีแบบบรรยากาศเก่าๆมาเต็มนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นประมุขฮอนบันนะครับในส่วนของแผนที่ก็กดขยายดูได้นะนี่ครับจะเป็นประมาณนี้ซึ่งแผนที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแผนที่แบบเหมือนที่อยู่ใน PC เลยนะครับนี่ฮะแล้วก็มาเลือกดูได้ครับมี monster อยู่ตรงไหนกบยักษ์อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ยเรากดดูได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับผมเลือกได้อ่ะไป quest อื่นต่อดีกว่านะครับ
제게 무슨 볼일이라도 있으 신가요?
โอเคคุยไปมาคุยกับแม่นางจินครับรับ EXP โอเคอันนี้โอ้รับรางวัลครับผมไม่ได้มารับจัดไปฮะนี่ quest ต่างๆนะครับอันนี้เป็น dungeon นะฮะ เมนูต่างๆเรามาดูได้จากตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเข้ามาดูได้เลยนะ วิชามีการอัพนะครับอัพเลเวลไปนะครับผม อันนี้ก็อัพได้แล้วนะครับโอเคติดตั้งนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมซึ่งมันจะค่อยๆปลดล็อกให้กับเราเนาะนะครับมีปลานมีอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของการสร้างด้วยนะครับ เมนูการสร้างเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำการแบบสร้างเกาะสร้างดาบสร้างนู่นนี่นั่นนะครับจะมีระดับบอกอยู่นะครับซึ่งก็จะต้องใช้ของตามที่มันบอกตรงนี้เลยนะครับผมก็ช่วยเพิ่มเนี่ยพลังต่อสู้เพิ่ม HP เพิ่มอะไรค่อนข้างเยอะนะครับผม เนาะเนี่ยจัดการกับหมีโฉดครับผม ใครเป็นแฟนโยกังเนี่ยก็นะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับชื่อพวกนี้นะครับผม ก็ในส่วนของโยกังเวอร์ชั่นที่เป็นของมือถือเนี่ยมันก็แน่นอนแหละนะครับว่ามันอาจจะมีแตกต่างจากในส่วนของ PC อยู่บ้างนะครับเพราะว่า มันออกแบบมาให้มันโอเคนะครับให้มันแบบเล่นได้แบบเป็นในส่วนของแบบอย่างเงี้ยนะครับผมในมือถือแบบเล่นง่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเครับทั้งหมดรับไม่ได้แล้วเหรอ นะฮะนี่ครับจากการไปหาอุ้งตีนหมีนะครับทั้งหมด20ชิ้นนะฮะ คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม นี่โอ้โหลุมกัน กระจัดกระจายมากเลยว่ะ โอเค โอ้คนนี้ดูชุดเขาดิมาเต็มมากนะครับ บางคนเขาก็แบบอาจจะเติมเงินเลยหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดระบบในส่วนของการเติมเงินเลยหรือยังนะครับ นะตอนนี้นะ โอเควิ่งมาส่ง quest นะฮะนี่
날씨 가 좋 군 요.
มุมกล้องอ่ะมันหมุนไม่ได้นะครับผม
날씨가 좋 군 요.
แล้วก็ ซูมเข้าซูมออกก็รู้สึกจะไม่เห็นได้เลยนะครับ อ๋อนี่ซูมออกได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือไกลสุดแล้ว นะ หาเนื้อหมูป่า20ชิ้นนะครับก็จัดการกับหมูป่าไปนะครับผม บรรยากาศตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันไหนที่แบบว่ามันปลดล็อกนะครับแล้วก็ลองเข้ามาดูนะครับเมนูก็เนี่ยมีรางวัล login นะครับผมนะฮะมีแบบรายวันรางวัลออฟไลน์รางวัลรายเดือนอะไรอย่างนี้นะครับตัวชุดแฟชั่นแล้วก็เข้ามาดูได้ครับนี่ฮะมันจะมีให้เราสามารถที่จะมาลองใส่ชุดแฟชั่นได้นะครับนี่ฮะ ก็แต่ละชุดนะครับจะมีราคาบอกอยู่นะครับอันนี้899เพชรนะครับนี่ครับเห็นไหม ก็เท่ไม่เบาเลยนะชุดแฟชั่นหลายๆชุดนะครับ นี่ดูดิเห็นไหมฮะ นี่ นะครับผมว่าผมชอบชุดนี้ว่ะ <laughs> ดูเท่ดีนะครับ นะ แล้วก็อันนี้ครับตกแต่งตัวละครนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดนะฮะ นะแล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมต่างๆมีสนามรบมี dungeon ปาร์ตี้นะครับแล้วก็ dungeon ทั่วไปนะครับผมกิจกรรมวันนี้ก็กดเข้ามารับนะครับของต่างๆนะครับเมนูนั้นตรงนี้ก็มีการอัปเกรดมีพวกฉายานะครับ นะตามนี้เลยนะครับผม ลองเข้ามาดูลองเข้ามาเช็คกันดูนะครับเล่นเรื่อยๆขำๆไปนะครับนี่ โอเค
날씨가 좋군요.
ปึ๊บ จัดไป โอเคเฮ้ยเหมือนได้ชุดใหม่มาแล้ววะ ไหนดูดิ ชุดเกราะนะครับอันนี้โอเคไหม ก็เหมือนกันเลยอ่ะ ไม่ได้แตกต่างนะครับเนี่ยเปรียบเทียบแล้วก็ไม่ได้แตกต่างแค่เราก็แค่จะเอามาทำการแบบ อัปเกรดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ชุดของเรา นะครับใส่ไปดู400นะครับนี่ มันก็จะเพิ่มในส่วนของเกราะของเราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่โอเคพลังต่อสู้
날씨가 좋군요.
นะครับผม คุยกับแม่นางจินครับรับ quest ไป ในส่วนของเลเวลก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถือว่าไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วนะฮะ นะตอนนี้ก็ปาร์ตี้เนี่ยเราสามารถสร้างปาร์ตี้ได้เลยหรือว่าค้นหาปาร์ตี้หรือจะเข้าร่วมปาร์ตี้อัตโนมัติเลยก็ได้นะครับ โอเคโอ้ยนี่ไงวัวข้าง นะครับก็จัดการวัวข้างไปนะครับเดี๋ยวออนไลน์อีก15นาทีเนี่ยนะฮะก็จะได้เพชรมานะครับมันจะมีของแจกอยู่เรื่อยๆนะครับตามระยะเวลาออนไลน์นั่นเองนะฮะ บรรยากาศตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูกันนะครับ ไว้เดี๋ยวลองเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ รู้ระบบอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ใครที่สนใจก็ไปโหลดมาซะนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงคลิปนี้เนี่ยก็คงเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยกันละกันนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับ